สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดคุยกันแต่เช้าหน่อยครับ เพราะว่าเขามีม็อบ ผมเห็นจตุพรพรหมพันธุ์ออกมากล่าวหา ว่าโดนปิดกั้นทางสื่ออีกแล้วครับ มุกเดิมๆคำพูดเดิมๆม็อบหลอมแหลมเนี่ยครับม็อบหมอยหมาเนี่ย ที่จตุพรพรหมพันธุ์เนี่ยพาพรรคพวกออกมาเนี่ย จะได้สักกี่คนผมต้องถามอย่างเงี้ยจะได้สักกี่คนครับ ในเมื่อสถานะนะสภาวะของบ้านเมืองเป็นแบบนี้ครับ คอยที่จะยุยงส่งเสริมคอยที่จะปลุกปั่นกระแสสังคมครับ ให้มาพูดมาจากันแบบนี้ บอกจะเริ่มตั้งแต่ 10 โมงนะก็คอยดูว่ามันจะไปกล่าวหาใครอีกครับฝนจะตกหรือเปล่า หรือมันจะอ้างอะไรอีก ผมก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้มาหรอกครับ เขาเบื่อ เห็นหน้าจตุพรออกมาพูดแล้วครับอิจหนาละอาใจครับ ไอ้มนุษย์นี่หากินกับม็อบเนี่ย มันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วครับ ทุกวันนี้ถ้าบอกว่าถ้าเขาปิดกั้นเรื่องสื่อผมก็พูดหลายทีแล้วครับ แม้แต่หน้าช่องสถานีโทรทัศน์ต่างๆคุณก็จะไม่ได้ออก แต่นี่เขาปล่อยครับเขาปล่อยเลยคุณจะออกที่ไหนครับ ออกรายการอะไรเขาไม่มีห้ามอยู่แล้วครับแต่คุณไปพูดเรื่องเดิมๆไงไปปลุกระดมไงชวนคนลงถนนน่ะมันสมเหตุสมผลหรือเปล่า รายการต่างๆเขาก็ดูเหมือนกันการไปปลุกระดมเนี่ยมันผิดนะกสทช.ก็ต้องดูเหมือนกันครับไม่ใช่นั่งกินเงินเดือนแดกเงินเดือนพี่น้องประชาชนครับมีคนไปปลุกระดมทำให้บ้านเมืองวุ่นวายอยู่ตอนนี้ครับกำลังสร้างวาทกรรมถามว่ารัฐบาลทำอะไรบ้างครับที่ดินเขากระโดงเขาจะเอาคืนอยู่แล้ววันนี้เขาจะเอาคืนแล้วนะเขาทำอะไรครับในการสู้รบตามตะเข็บชายแดนต่างๆนี่ครับเขาได้ที่กลับคืนมาพื้นที่ที่แต่ก่อนนี่ครับรัฐบาลเผด็จการอย่างประยุทธ์จันทร์โอชาประวิตรวงษ์สุวรรณก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยกที่ดินทับซ้อนให้ทำบ่อนสายตะกูให้ออกยาครับสร้างตึกสร้างเอนเตอร์เทนเมนต์สร้างคาสิโนครับไม่มีหมาสักตัวที่ออกมาเห่ามาหอนครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าวันนี้ขึ้นเวทีไอ้หมาพวกที่อยู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่มาเนี่ยครับมันจะพูดเรื่องนี้มั้งไหมที่บ้านเมืองเสียหายเนี่ยครับอย่างเขากระโดงอย่างเงี้ยที่รัฐบาลเขากำลังทำนะที่เขาจะยึดคืนมาเนี่ยเป็นสมบัติของชาตินะครับมันจะพูดบ้างไหมครับ มันก็จะพูดอย่างเดียวคือไล่สองตระกูลนี้ไล่ตระกูลชินวัตรให้ออกจากการเมืองครับ กูถามว่าพวกมึงเลือกกันมาเหรอ พวกมึงเกลียดชังเขายิ่งกว่าอะไร นะ พอพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็เลือกเข้ามาครับพวกมึงก็ไม่เอาพวกมึงก็ไม่เอาทิฏฐิของตัวเอง นะฮะ มาพูดมาจาอยู่บนเวทีนี่ครับ ก็อยากรู้เหมือนกันแล้วว่า วันนี้ จะเรียกร้อง อำนาจเผด็จการอีกไหมครับ ก็อยากรู้ คือการกระทำแต่ละครั้งแต่ละครั้งไม่ได้ดูเลยครับประเทศชาติเป็นยังไง สังคมเขาเป็นยังไงครับ คอยแต่จะว่าเขาครับ ขนาดนายกรัฐมนตรีครับ นะ ไปไหนมาไหนครับ ขนาดพยายามที่จะทำงาน แม้แต่ศาลรัฐธรรมนูญสั่ง แต่ด้วยตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวง วัฒนธรรม เขาก็ลงพื้นที่ครับ ไปหาพี่น้องประชาชน แต่ม็อบเองไม่ไปได้ไปไหนเลยครับ พากันแห่อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยครับไม่ได้ไกลชายแดนเลย ไม่รู้ว่าคนที่อยู่ชายแดนเนี่ยลำบากยากเย็นขนาดไหนครับสร้างวาทกรรม รัฐบาลขายชาติบ้างล่ะครับ กูถามกี่ครั้งกี่หนว่าขายได้กี่บาทขายตรงไหนครับขายกี่ตารางวา แล้วเอาเงินไปซื้อโลงศพให้คนพ่อคนแม่มึงไง กูถามหน่อยครับ รัฐบาลเขาไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เขายกอำนาจต่างๆให้กับกองทัพกองทัพก็เข้าไป จัดการ ได้ที่คืนมา ที่เสียไปร่วมๆ20 ปีครับ เขาไล่ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสารไม่ว่าจะเป็นข้อมูลต่างๆครับ นายทหารเก่าก็ออกมาพูด ผู้สื่อข่าวสายทหารเขาก็ออกมาพูด เขาก็บอกว่าไม่ได้เสียในรัฐบาลนี้ครับรัฐบาลชุดนี้กู้คืนอีกต่างหากครับ ล่าสุดเขาพาทูตทหารนะครับออกไป ดูความจริง ที่กันทราลักษณ์ครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษ เขาก็พยายามที่จะเปิดเผยต่างๆครับข้อเท็จจริงต่างๆให้ทูตทหาร จนหลายๆคนครับร้องไห้ร้องห่มครับ สงสารพี่น้องประชาชนครับ แต่ไอ้พวกผีครับผีม็อบ นะผีกระสือดูดเลือดประเทศชาติมาตลอดนี่ครับไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับ เดินทางไปกองทัพไปให้กำลังใจเนี่ยเป็นแค่ข้ออ้างเท่านั้นนะครับ เพื่อจะปลุกระดมเพื่อจะให้คนเห็นว่ากูจะนัดแล้วนะกูจะนัดชุม มวลชนแล้วนะ กูจะนัดคนที่มาปวดบ้านปวดเมืองแล้วนะครับนี่นะ บ้านเราเนี่ยครับเมื่อสงบเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะมีพวกนี้ครับ พวกสนานหมาพวกนี้ ออกมาละลานครับ ออกมาเกะกะบนท้องถนนครับ ออกมาหากินมาหาเศษอาหารครับ ไม่รู้ใครจะหว่านมาให้นะครับ ไม่รู้ว่าใครจะซื้อเพชรดีกรีมาให้ครับ คือพวกนี้มันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วครับ อาชีพมันอยู่กับม็อบครับ คือเนื้อหาสาระที่จะออกมา บนท้องถนนเนี่ยครับ มันต้องหนักแน่นพอสมควรครับ ถ้าบอกว่ารัฐบาลขายชาติเขาเอาพื้นที่มาเท่าไหร่นะครับเขาเอาความ การทำงานของเขาเนี่ยมาให้พี่น้องประชาชนประจักษ์อยู่ตอนนี้ครับ หลายคนก็ฟังแต่สื่อที่เขาเรียกว่าสื่อเสี่ยม นะ สื่อที่ไม่เห็นอะไรดีของรัฐบาลเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีครับ รัฐบาลนี้ก็ไม่ได้ทำเสียนะ ที่บอกน่ากลัวน่ากลัวเนี่ยครับ สุดท้ายครับ เขาก็ทำได้ ก็ประสบความสำเร็จครับ เขากระโดงเขาก็จะยึดคืนมาครับ ซึ่งแต่ก่อนในประยุทธ์จันทร์โอชาครับ อนุทินชาญวีรกุลพรรคภูมิใจไทยก็อยู่ร่วมรัฐบาลเผด็จการครับมีม.44 ด้วยทำไมไม่จัดการวะ กูถามหน่อยฮะ ทำไมพวกมึงนั่งทับที่อยู่ได้ ทำไมพวกมึงนั่งทับปัญหาอยู่ได้ล่ะครับ พื้นที่ต่างๆนี่ที่เขาแถลงกันวันก่อนนี่ครับ เราเพิ่งรู้ว่าไอ้พวกนี้มันสารเลวกันจริงๆครับ ปกปิด ไม่สามารถที่จะมาแถลงข่าวกับพี่น้องประชาชนได้ครับ พอได้รัฐบาลที่ต้องบอกว่าถามได้ไอดัง พูดได้ไอดังครับ ถามกันใหญ่อยากได้กันใหญ่ครับ อันนั้นก็จะเอาอันนี้ก็จะเอาครับ บางคนจะเอาเผาพระวิหารด้วยซ้ำไป คือความจำเป็นมันมีครับ เขาก็ทำงานของเขาเต็มที่แล้วรัฐบาลครับ ทหารเขาก็ทำงานได้เต็มที่แล้ว ตอนนี้ รัฐบาลกับทหารเนี่ยเขาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ ชื่อเสียงของทหารก็กลับมาครับ หลายคนก็รัก หลายคนก็หลง หลายคนก็ไว้ใจในการทำงานของรัฐบาลและทหารครับ แต่มีไอ้พวกนี้เท่านั้นนะครับ ที่ผลประโยชน์ตัวเองไม่ได้ครับ พยายามที่จะเกาะกระแส นะเกาะเรื่องต่างๆนี่ครับ ขนาดรับบริจาคมันบอกว่าต้องไปส่งนะครับที่อนุสาวรีย์ครับ ผมถามอะ ถ้าคนเขาจะบริจาคจริงๆนะครับ มันจำเป็นด้วยเหรอที่จะไปอยู่กับพวกมึงครับ โหนแม้กระทั่งกระแสพวกนี้ครับ ความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนอยู่ตามตะเข็บชายแดนครับกรมทหารเขาก็มีบริจาคจะไปทำไมครับ ไปส่งเสริมแล้วพวกมึงก็ตีกินไปบอกว่าโอ้คนหลั่งไหลเข้ามานี่ครับ อย่างนั้นเหรอครับ มันไม่ใช่ฮะ สังคมเขารู้อยู่ ว่าสันดานพวกมึงเนี่ยมันหากินแบบนี้ครับ หากินกับม็อบหากินกับมวลชนครับ มันล่อยหลอเต็มทนแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะเอาประเด็นไหนมาทำครับเนี่ยเกาะเขาไปเรื่อยครับ พอมีประเด็นนี้ก็จะไปประเด็นอีกหนึ่งครับคอยดูนะครับ ประเด็นรับบริจาค ช่วยเหลือพี่น้อง ตามตะเข็บชายแดนมาเรียบร้อยแล้วครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเอาประเด็นอะไรครับ มาร้องอีก คือไปเรื่อยเปื่อยเลยครับ สัพเพเหระแล้วก็เอาแก่นสารไม่ได้เลย มันก็ยิ่งกว่าคนเมากัญชาอีกครับ คนเมาใบกระท่อมอีกครับ นึกอะไรได้ก็จะมาประท้วง นึกอะไรได้ก็จะมาพูดบนเวทีครับ ผมก็อยากรู้อยากเห็นเหมือนกันแล้วว่า ไอ้พวกนี้ มันจะไปได้สักกี่น้ำไปได้สักกี่ยกครับ หนึ่งละครับทหารเขาไม่เอาด้วย ทหารอย่าลืมว่าตอนนี้ชื่อเสียงทหารเขาดีขึ้นครับ อยู่ในใจของพี่น้องประชาชนแล้วไม่มีทางหรอกที่เขาจะไปเกือกกลัวเอาพวกมึงอีกครับเนี่ย จะมาขับไล่รัฐบาล รัฐบาลเองเขาก็มีผลงานครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นหัวสวประเด็นแรกๆนี่ครับถ้าเขานะยึดที่เขากระโดงได้ครับมันจะไล่เป็น step step ไปครับ ท่านจำได้ไหมครับคดีปรินานะครับนั่นก็ฟาร์มไก่ครับเรื่องจริยธรรมครับนี่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยครับคุมกรมที่ดินอีกต่างหากครับไม่ทำอะไรเลยไม่หือไม่อือเลยครับพี่น้องนะแถมตัวเองเนี่ยครับไปนั่งอยู่ตรงนั้น ในที่ของการรถไฟนั่นนะ อะไรมันจะเกิดขึ้นล่ะครับ ผมเชื่อว่าการเมืองมันจะร้อนแรงขึ้นมาอีกนะเพราะพวกนี้มันหนีตายไงครับ ถ้าอยู่เฉยๆที่ตายแน่ครับ สองตระกูลนะ มันจะไม่ออกจากเขมรไม่จะออกจากไทยแล้วนะ สองตระกูลที่จะตายเนี่ยครับ ที่มันฮุบที่อยู่ตรงนี้ คือมันเสียไปแล้วครับ แต่รัฐบาลนี้กำลังเอาคืนครับไม่ว่าจะเป็นตะเข็บชายแดนไม่ว่าจะเป็นเขากระโดง นี่คือฝีมือของรัฐบาลไงครับ ได้ประจักษ์แล้วอะรัฐบาลนี้ครับเขาไม่เอาไว้แน่นอนครับ และผมก็เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยครับเขาต้องทำผลงานให้ประจักษ์ครับ ในเร็ววันนี้เขาไม่ทิ้งไว้พวกมึงไว้หรอกครับนะเหลือแต่กระดูกแน่นอนครับ คือประเด็นแรกก็ตายแล้วครับไหนจะไล่หัวสวอีกครับดีไอก็จ่อที่จะเรียกเข้าไปอีก ไม่รอดแล้วครับ ถ้า พรรคนี้รอดครับพรรคเพื่อไทยก็ตายผมบอกเลยครับ แล้วเขาจะยอมตายเลยครับ แต่ถ้าเขาจัดการเรื่องนี้ได้ครับกระแสต่างๆเนี่ยกลับมาเนี่ย ต้องบอกว่าเขาเชื่อใจในการทำงานที่หนักแน่นที่เอาจริงเอาจังกับสังคมกับความผิด ของนักการเมืองอีกฝ่ายหนึ่งครับที่ทำผิดไว้ สามารถที่จะ ทำให้บ้านเมืองเนี่ยครับได้ที่ต่างๆในคืนมา และศักดิ์ศรีการเป็นรัฐมนตรีศักดิ์ศรีการเป็นผู้บริหารประเทศชาติจะกลับมาทันทีครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะพี่น้องประชาชนเขาก็รอดูอยู่ว่า วันนี้ และวันข้างหน้าครับพรรคเพื่อไทยจะทำอะไรนะครับผมถึงบอกว่าตั้งแต่เขาประกาศตั้งคณะรัฐบาลชุดใหม่มานี่ครับมันไม่มีผลงานมาตลอดครับ เป็นที่ประจักษ์ จนถึงทุกวันนี้ครับ ซึ่งอุปสรรคตามตะเข็บชายแดนเองเนี่ยเขาก็เหนื่อยพอสมควรแล้วครับ ไม่รู้จะหันหาอะไรบ้างครับไม่รู้จะคว้าอะไรก่อนนะประเด็นต่างๆนะแก้ไขตามตะเข็บชายแดนนะครับแก้ไขเรื่อง อะไรสินค้าต่างๆ แก้ไขเรื่องเศรษฐกิจที่รัฐบาลนี้ครับต้องบอกว่าหนักอึ้งนะ ถ้าเป็นรัฐบาลอื่นเขาไม่ยุบสภาไปแล้วเหรอครับแต่เขาเห็นว่าวิกฤตของพี่น้องประชาชนนี่เป็นใหญ่ครับ ถ้าเกิดว่าหนีนะหนีความลำบากหนีความยุ่งยากจริงๆครับยุบสภาครับไปเลือกตั้งใหม่ มันก็หมดทุกอย่างแล้วครับแต่นี่เขาบอกว่าเขาเป็นผู้อาสามาแล้วครับ เขาต้องทำให้ดีที่สุดครับทำให้ถึงที่สุดครับ ไม่ได้กระโดดแค่นี้ไม่ได้โดดเรือหนีครับเนี่ยเขายอมสู้ครับนั่นหมายความว่าไงความจริงใจของพรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายผู้บริหารเนี่ยครับเขาทำเต็มที่เขามาเต็มร้อยไง เราเห็นได้ชัดว่าการทำงานของเขาเนี่ยครับ มันมีอุปสรรคเยอะแยะครับ แต่บังเอิญ มันมีคนที่ไปขวางเขาในการทำงาน ถ้าไม่ขวางเขาก็เดินได้เห็นไหมครับ ดึงประเด็นนั้นดึงประเด็นนี้ออกมานะครับเพื่อจะมาขัดขวางรัฐบาลเองนะ แม้กระทั่ง นายกรัฐมนตรีเองครับ ก็ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ นี่คือเกมการเมืองชัดเจนนะ ไม่มีอะไรที่จะไปเหนือสิ่งอื่นใดแล้วครับ คือพี่น้องประชาชนก็อยากเห็นว่า บ้านเมืองของเรานี่ครับเมื่อไรมันจะปกติสักทีครับ แต่มันคงยากแหละครับ ถ้ายิ่งนะเขากระโดงอย่างนี้มีเหตุมีผลกันอย่างแบบนี้ครับนะ จัดการกันจริงจังแบบนี้ครับ ต่อไปนี้ครับไส้เดือนถูกขี้เถ้ามันก็จะเห็นแล้วครับดิ้นเล่าเล่าเล่าจะสู้ทุกอย่าง สู้ทุกประเด็นครับออกมาฉะกันให้เห็นนะครับ ทีนี้ล่ะเราจะได้เห็นท่าแท้จริงๆว่าไอ้พวกนี้มันจะอยู่ยังไง มันจะไปยังไงครับ คือมีมุกอะไรมันจะออกมาหมดแล้วครับ มันเหมาะไหมครับ ไอ้ฝ่ายที่จะรีดเงินนะอย่างม็อบเองเนี่ยครับไอ้ม็อบหมอยหมาเนี่ยม็อบประจิบหมอยเนี่ย มันก็ออกมาพอดี นั่นหมายความว่าไงครับมันก็เล็งเห็นแล้วครับว่า ท่อน้ำเลี้ยงมันอาจจะไหลในช่วงนี้ครับ เพราะว่าพักหนึ่งมันก็ไม่มีทางไปแล้วไง มันก็ต้องอาศัยมวลชน อาศัยม็อบนี่แหละครับเพื่อจะเป็นเกาะกำบังนะครับซึ่งม็อบเองก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้ครับเพราะม็อบหวังท่อน้ำเลี้ยงจากเขาอยู่ ประเด็นพวกนี้ครับ ถามดูดิครับไปนั่งที่ไหนก็ไม่พูดแล้วครับด่าแต่รัฐบาลพูดแต่ถึงรัฐบาลครับรัฐบาลโกงชาติรัฐบาลน่ะขายชาติประมาณนั้นครับเป็นวาทกรรมไปแล้วครับแต่ตัวเองเนี่ยทำระยำตำบอลกับชาติอยู่ตลอดเวลานะครับ เขาลบราค่าฟันกันอยู่โน่นครับ เขาสู้ศึกศัตรูอยู่นั่นที่อยู่ที่ชายแดนมึงก็ก้มหน้าก้มตาที่จะทำม็อบอย่างเดียวครับนั่นหมายความว่าความรู้สึกความเป็นคนไทยนี่มันไม่เหลือแล้วครับ กูจะเอาตัวกูให้รอดแค่นั้นเองนะฮะ ฉะนั้นแล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นและวันนี้เราจะได้เห็นว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย เขาจะมากี่มากน้อยสักเท่าไหร่ครับผมก็เชื่อว่า สถานะแบบนี้ครับความเชื่อมั่นของม็อบเนี่ยครับมันไม่มีแล้วครับ ยามวิกฤตอย่างนี้ ยังคิดว่าอนาคตของตัวเอง ยังคิดว่าความคิดของตัวเองเนี่ย ที่จะมาไล่รัฐบาลผมถามฮะ ไล่รัฐบาลแล้วใครจะมาเป็นรัฐมนตรีใครจะมาทำหน้าที่การบริหารครับผมยังไม่เห็นตัวเลยครับ นะ ถ้าบอกว่าเรียกร้องเอาประยุทธ์จันทร์โอชามาครับดูข้างหลังที่ครับปัญหาที่เขาเปิดกันอยู่ตอนนี้ครับ เป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นคนดีนะครับยอมรับได้อย่างนั้นแหละครับ ปัญหาที่ชายแดนตอนนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นวาสนานานุ่วมไม่ว่าจะเป็นอดีต รองแม่ทัพ หรือแม่ทัพนายกองในอดีตครับที่เขามาเปิดเผยอยู่ตอนนี้ครับ ตระกูลชินวัตรยังไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เสียอะไรเลยครับแต่มีพวกหาเหวพวกนี้ครับ ทำระยำตำบอลไว้ นะปล่อยให้เขมรมันลุกคืบเข้ามา แล้วก็อยู่เฉยๆครับไม่มีการผลักดันไม่มีการพูดจากันกลัวว่ามันจะเป็นปัญหาครับจนมีการนะ กระทบกระทั่งกันครับ มีการปะทะตามชายแดนและล่าสุดนี่ครับ ก่อนเที่ยงคืนและก็มาแถลงครับ นะ โฆษกกองทัพบกครับ ออกมาแถลงเราจึงได้เห็นว่าโอ้ ที่ดินที่เขมรเนี่ยมันยึดครองเนี่ยฮะ มันเป็นที่ดินไทยทั้งนั้นนี่ครับ แต่ก่อนนี่ครับอำนาจล้นฟ้าครับทหารเป็นใหญ่ด้วยซ้ำไปครับทำไมไม่สั่งทำไมไม่จัดการครับ และตกลงใครขายชาติใครขายแผ่นดิน ใครเนรคุณแผ่นดินครับ ทั้งที่ตัวเองมีหน้าที่อยู่แล้วครับ บอกว่าจะอาสามากู้ชาติ นะฮะ มาปกป้องชาติครับ แต่ปรากฏว่ายังไงครับเปิดไปเปิดมาโคตรระยำต้องบอกนะครับ ไม่ใช่ผมพูดคนเดียวนะครับ ผมหยิบยกจากสื่อต่างๆครับ แม้แต่สนธิลิ้มทองกุลเองครับ ก็พูด ว่าเงินสีเทาครับนายพลนายพันต่างๆนี่ครับ บางคนนะผมไม่ได้ยกเป็นกองทัพคนดีก็เยอะครับ นะ ที่มีนะสินบนใต้โต๊ะ ใต้รั้วชายแดน ต้องใช้คำนี้ครับใต้รั้วชายแดนครับ ซึ่งสนธิลิ้มทองกุลกล้าพูดกล้าเอ่ยชื่อเลยซ้ำไปครับ แต่ผมไม่ใหญ่พอครับผมไม่กล้าหรอก นะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าข้อมูลพวกนี้มันมายังไงวะ ใครหากินอยู่ตามตะเข็บชายแดนล่ะ แต่แปลกครับสนธิลิ้มทองกุลไม่ไล่อ่ะ อย่างสายตะกูอย่างนี้ทำไมไม่ไล่ล่ะครับใครมีผลประโยชน์ ใครมีรายได้อยู่ตรงนั้นครับ ใครเอาที่ทับซ้อนต่างๆในไปให้เขาตั้ง ต้องพูดบ่อยๆครับ นะเผื่อสลิมมันผ่านมาจะได้ยินครับหรือเหล็กรุ่นใหม่ผ่านมาจะได้ยินว่า ไอ้พวกนี้มันชั่วจริงๆวะหลักฐานเขามีบอกครับพยานหลักฐานต่างๆที่เขาพูดถึงเนี่ย มันชัดเจนเหลือเกิน แต่คนที่ทำงกๆเนี่ยครับอย่างนายกทักษิณเนี่ยครับอย่างรัฐบาลชุดนี้ ไม่มีคำชมแม้แต่นิดเดียวครับมีแต่คำสาปแช่ง และต่อว่า ก็ฝากไว้ให้คิดครับสำหรับคลิปนี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ